เพชรเอกนะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ การประกอบนะครับเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแอมนะครับแอมเนี่ยนะครับ step หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ตัวบิดนะครับ บิดปรับนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแผ่นเลียดเนี่ยนะครับ บิดปรับ step ของตู้ชาร์จนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าแล้วก็ max นะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์นะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้คือฝั่งแอมทั้งหมดนะครับ ฝั่งแอมแยกก่อนแอมแอมอยู่นี่นะครับ เข้านี้เลย เข้านี้ นี่นะครับ วิธีต่อสายนะครับ ใครไม่เข้าใจมาดูคลิปนี้ก็จะได้เห็นรายละเอียด เพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ เข้าไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดีๆนะครับ อันนี้มา แตะกันให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกโวลต์เข้านี่สิบสองโวลต์เข้านี่นะครับ อันนี้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็จะไปเข้าผ่านฟิวส์นะครับ นี่นะครับ มีฟิวส์มีสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้สวิตช์ไฟ เอ ซี แล้วก็ กระบอกไฟ เอ ซี นะครับ กระบอกฟิวส์นะ ฝั่งนี้เป็นของ ดี ซี นะ ฝั่งนี้คือฝั่งชาร์จออกนะครับ ฝั่งนี้ฝั่ง out ฝั่งนี้ฝั่ง in นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้นะครับ ส่วนเช็คว่า มีปัญหาไหมจุดหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัว นี่นะครับไดโอดบิดนะครับ ตัวไดโอด สี่ขานี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ